สวัสดีครับผมวันนี้ครัวคนเมืองนะครับ จะไปทำอะไรอย่างเป็นเมนูอะไรอย่างนะครับ ไปรอติดตามชมกันตัวนะครับผม นี่นะครับเห็ดถอบ เห็ดถอบนะครับผม วันนี้จะมาแกงเห็ดถอบนะครับ นี่
น่ะ
นี่ฮะล่างฮะทีละทีละลูก นะครับ
เอาช้อนอยู่เบา
ล่างดีๆนะครับมันเป็นดินนะครับ ล่างดีๆนะครับผมล่างทีละลูกนะฮะ มันเป็นดินเป็น ทรายนะครับ การเลือก เห็ดถอบนะครับผม นี่ครับ สีขาวๆอีนะครับ มันจะอ่อนนะครับถ้าเป็นสีดำนี่เริ่มแก่ละ สีดำนี่นะครับเริ่มแก่ครับมันจะแข็งครับผม นี่ฮะ แกนขาวๆนี่ครับ นี่นะฮะเห็ดลม แกงใส่เห็ดลม นี่ฮะ แกงเห็ดใส่เห็ดนะครับ <laughs> เอามาตำพริกกันนะครับใส่เกลือครับ เกลือแล้วก็หอม หอมขาว แล้วก็พริกนะครับ ตำเลย ประมาณนี้ครับ ตำเลย นี่นะฮะกะปินะฮะใส่หน่อย ครับตำเลยครับ
หนึ่ง เจ้าวนวนหากันจ้ะ
ตั้งหม้อนะครับ ใส่น้ำมันหน่อย
เขียวก่อนนะ
พริกเดียวโคกตีครับคั่วเลยครับ นี่นะฮะหอมแล้วนะครับเดี๋ยวเอาน้ำใส่ครับ เดี๋ยวรอมันเดือดครับรอมันเดือดเดี๋ยวเอาเห็ดลงนะครับ นี่ฮะน้ำเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอาเห็ดลงไปนะครับ เดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเห็ดถอบลงไปนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเอาเห็ดลงไปนะครับ โอ้สักกำเดี๋ยวเอาเห็ด ลมครับเห็ดลมแล้วก็เห็ด เห็ดลมแล้วก็เห็ดอะ เห็ดลมแล้วก็ไอ้ละเอาลงไปนะครับ นี่นะฮะใส่เห็ดลงไปแล้วนะครับ ใส่เห็ดแล้วแล้วก็ปรุงครับผม เดี๋ยวทำมาปรุงกัน ใส่เกลือนะครับ แล้วก็ผงชูรสนะครับผม เดี๋ยวผักละนี่เดี๋ยวใส่ทีหลังนะครับผม นี่นะฮะ ได้แล้วครับเดี๋ยวเอา ผักละลงนะครับ ให้เขารอสักกำนะครับ อ่ะจิ้มก่อนเนาะ อืมเหมาะเหมาะเหมาะ โอเคครับผมสุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยกันนะครับ จัดเลย นี่นะฮะได้แล้วนะครับผม แกงเห็ดถอบนะครับ สูตรครัวคนเมืองนะครับ เราไปแยะไป แยะตัวกันได้นะครับ แยะตามกันได้นะครับ แกงเห็ดถอบนะครับได้แล้วนะครับผม ครัวคนเมืองนะครับ เฮ้ยน่ากินขนาด